ต้องเบิ่งบันไดขอให้ผัวเมียกูนี่กลับคืนมาขอขาบขอพลิกในมือนี้วันนี้ด้วยเถิด
ย่าพูดก็ย่าเลยนะ
ย่าบอน
แล้วก็บอกกันนี่น่ะ
พิธีเอิ้นขวัญแบบชนบทอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นขวัญสู่ขวัญเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสานที่สืบต่อกันมาเนาะจ้ะเนาะ
แล้วจังได้ย่อมาว่าเอหิตาตาปิยาพุทธาปุเรตวะปารมีหา ทายังเมปิจิตเตทะกโรธาวาจะนังมะมาบัดเน อเนกาสวัสดีปางเมื่อ พามุนี พาแพ้แก่ผู้มานพระผู้บานตนวิเศษ ผู้เหตุหอนคำกังวลในเมืองคนและสันฟ้ามีนาเศร้าศอกเหลือหลาย สาเจตายมุนมาเจ้าผู้มีภาคีสงสารสาธุ จีใจ ใจ พาจึงให้ที่พรเพื่อให้คำกังวลและเดือดร้อนเป็นต้นว่าสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะจังให้เจ็บไข้ภายในและภายนอกให้หายออกเว้นไกล ตกหนีฟ้าฟ้าปราสาทให้คนข้าเหียกเอาควรทั้งมวลว่ามาเยอะ
มาเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ป้าอ้อยอยู่
อยู่ไสก็มาเด้อ ขวัญเอ้ย ขวัญเอ้ย มาเด้อ ขวัญเอ้ย
คนตาพาให้มาอยู่ตาสองกาม ขวัญเจ้า ขวัญเจ้ามาอยู่กายอยู่แข้ง ขวัญแข้งและขวัญขาพาให้มาสามื้อนี้วันนี้ มาอยู่นี่เฮือนตน คำกังวลบ่มีมัว ขวัญหัวเจ้าอย่าได้กลัวกลางคืน เดือนมืดเจ้าอย่าได้เที่ยวเขี้ยวคำ เดือนดำขวัญเจ้าอย่าได้เที่ยวเล่นนะ ยามกลางเว็นขวัญเจ้าอย่าได้เที่ยวทอง ให้เจ้ามาอยู่ห้องหอแล้วให้สุมเย็น มาเยอะ
มาเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อ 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 มาเด้อขวัญเอ้ย
อยู่ป่ารถป่าอ้อย
หัวใจเจ้าพาเที่ยว เจ้าอย่าได้คิดโน้มเหนี่ยวไปไกล ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญหูให้เจ้ามาอยู่หูสองกาม ขวัญเจ้าไปเที่ยวถ้ำภูผา นำนาคาและครุฑนาค ข่อยจั่งเชิญเจ้าผู้ภาคมาช่วยเรียกเอาขวัญ ขวัญจะหนีไปไฮ่ก็ให้มา ขวัญจะหนีไปนาตาแหกก็ให้มา ขวัญจะไปติดคากรงเหล็กใหญ่ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ มาเยอะ
มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย เออ อยู่หม่องใดก็ให้มา อยู่หม่องใดก็ให้มาขวัญเอ้ย มาเด้อ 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 ขวัญยายจ้อยก็มานำกันเด้อ นี่เด้อ เออ มาแล้ว มาแล้ว ขวัญมาแล้ว
บ่ต้องไปอยู่ในป่าอ้อย มันทุกข์ มันทรมาน ตัดอ้อย เออ นอนอยู่โรงพยาบาลก็มาเด้อ ขวัญเอ้ย
เอิ้นไหม
อยู่โรงพยาบาลก็มาเด้อ
เอิ้นไกลแท้
เออ
เอิ้นคักเอิ้นแน่แท้
แต่งแล้วถวายแก้วและขันทอง
ยายเฒ่าก็มาพี่น้องเอ้ย ยายเฒ่าก็มาพุ้นนะ
ใส่ในผ้า
อีแม่ก็มา
เชิญขวัญเจ้าให้มาเสวยกรรมเสวยบ้านหญิง ความสุขสิ่งสัพพันตาน
ที่เอิ้นขวัญนั่นแบบพิธีบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ
มีอัคคีฮ้อน
เนี่ยพูดละ
ความมาเจ็บปวดเนื้อจังซ้ำเราหาย และจึงบ่าได้น้ำเต้าแก้วขันทีมาลดทรง ลดใส่ผมเกศเกล้าขม่อมเจ้าให้สวงเวร อย่าได้มีเวรต้อง กรรมอันใดได้ผ่าน มารอย่าต้องกายาเจ้าให้สวงเศร้า โรคาเข้าภาย สิมีอันใดมึงสิมีความสุขความเจริญ ให้ทำความดีไว้ตลอดเด้อล่ะเด้อ ให้มา ให้ค้ำให้คูณหนุนขึ้นให้ดีใจ ให้ไหลมาเข้ากว่ากายแก้ว อย่าได้มี
เด้อ
ความเจ็บปวดเนื้อของเจ้าสวงเศร้า โรคาเข้าภายขวา เข้าไทยใช่ในนี้
โชคขี้ม้ายังมัด โชคขี้ม้ายัง โชคยัง ฮะ
ตั้งขี้ม้าเลี้ยงเลยสิ
เอ้ย ฮักกันอยู่นำกัน หายจากโรคภัยไข้เจ็บ เลี้ยงเบิ่งกันจนแก่จนเฒ่าเด้อหล่าเอ้ย
ไล่ตีไล่ขามันมึง บักบ่ดี
อันนี้ยังผูกน้อง เอิ้นขวัญแล้วก็ผูกแขนเนาะจ้ะเนาะ ผูกแขน สู่ขวัญแล้วก็ผูกแขน เอิ้นขวัญให้กลับมาเป็นประเพณีดั้งเดิม ประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสานเรานะจ๊ะเนาะ สืบต่อกันมานมนานพี่น้อง สืบต่อกันมานมนานนั่นหลายศตวรรษแล้วเนาะจ๊ะเนาะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นลูกแม่ยายจอย โอ้ย แม่ยายจอย แม่ยายจอยผูกแขนลูกจักร้อยเนาะ แม่ยายจอยเนี่ย ฮะ 20,000 ติ โว้ว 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 คักแท้ คักแท้ คักแท้
20,000
เออ เบิ่ง เบิ่งแม่ยายจอยผูกแขนลูก อ้าย 20,000 ติ บัดนี้ ตายแล้วบัดนี้ ตาย คักแล้ว คักแล้ว มาเด้อ ขวัญเอ้ย ตัวเอิ้นติล่ะ ก็เว้าในติล่ะ
ยังดีอยู่ขวัญน่ะ เออ เต็มเปี้ย เต็มเปี้ยไม่รู้
โอ้ย เบิ่ง อันนั้นผูกแขนบ่น่ะ ผูกแขนบ่น่ะ เออ เป็นหยังคือบ่ผูกแขนน่ะ มาให้หยังน่ะ
เป็นหยังดอก มีโรคภัย
อ๋อ ป้อนไข่ บัดนี้ป้อนไข่เนาะ กินไข่ คล้ายๆ พิธีแต่งงานนั่นแหละพี่น้อง เอิ้นขวัญก็ได้เนาะ ไข่ปอกมาดีงามก็โอเค หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ยายเฒ่าก็มาผูกแขนตัวนี้ โอ้ย ยายเฒ่า ยายเฒ่าก็มาผูกแขนพี่น้อง ผูกแขนหลานเนาะจ้ะเนาะ ผูกแขนลูกหลานเนี่ย